นี่นะคะวันนี้ผมมาดูปลาครับ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ
ที่ต้นข้าว
สวัสดีค่ะตู้เจ็ดใจราวีค่ะ
น้องต้นอะไร
มาต้องพาหา
วันนี้ผมจะพามาเลย
มา
ดูปลา
ดูปลา
อย่าลืมกดกะอะไร
เจาะ อาหารเจาะแช
กด กดกระดิ่ง
เจาะกระดิ่ง
ให้ช่องผมด้วยครับ
ที่ช่องผม ครับ
มาให้อาหารปลาด้วยกันเลยครับ
ว่าเฮ้ยตรงนี้มานะ ที่หมดนะหมดนะ
เฮ้ยข้าวอย่าขึ้น
ตามมา
ข้าวลงข้าวลงเดี๋ยวจะตก
มันก็ได้แถงนะ เอา
หมดเลย
เอ้า เลยหนึ่งอันใช่ อีกอันนะต้องเห็นเหลือสองอัน
มันไม่ลงเหรอ ลงไปหมดละแล้วมันไหนอ่ะ มันค้างอยู่นี่เปล่า มันต้องค้างอยู่เนี่ย ดูอะไรเดี๋ยวไปเอาใหม่ไปซื้อใหม่ไป ไปทิ้งขยะน้ำ
ใช่ ซื้อใหม่กัน
ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงตกน้ำรอน้องเลย
น้องน้ำกับพ่อไปให้ พ่อกินมาบอกขอทำงานบอก
ค่อยๆลงค่อยๆลง
ทำงานตรงนี้บอก
น้ำเอาตังไปหยอดด้วยเอาตังไปหยอดแล้วก็เอาอาหารมาใหม่
แม่และ เอาวันกระดิ่งนะคะ
น้ำเอาตังมาด้วยอ่ะ
อาสาวหน้าตรงนี้รอนะ
เอาตังใส่ใน
ว้าว
หีบ10 บาทแล้วก็เอามา มันมีจะอยู่ในกล่องอ่ะ
เดี๋ยวพ่อ
แล้วก็มาพ่อนี่นะ
เดี๋ยว โอ๊ยอันนี้ก็มี
มีอะไร
นี่ไงเที่ยวหางความงามมากพ่อ
อ๋อยามากเป็นท่อไง
ใช่ มันก็ตอนไฟป่า หน้าพ่อ
วันนี้น้องต้นข้าวพามาดูปลาที่ไหนวัดอะไร วัดป่ากล้วย
บ้าด้วย
น้องต้นข้าวมากับใคร
มากับพ่อกับแม่
แม่ไม่ได้มากับพี่อะไรต้นอะไร
นะ
มากับพ่ออะไร
พ่อหนุ่ม
ไปเดินเที่ยวกันไหม ข้าวจะตามสูตรเข้ามาไหม
พ่อตัวบ้างามากครับ ถ้ามันใกล้เดี๋ยวเขาต้องกินนะพ่อ
เหรอ
ใช่ค่ะพ่อ น้องพ่อนั่งตรงนี้กับพ่อแม่พ่อครับ
ข้าวนั่งเลย
ไม่เอาอะพ่อเขานั่งตรงเตียงเอาหัวพ่อ
เดี๋ยวพ่อแกว่งให้ไป
ไม่เอาพ่อไม่เอา
ข้าวจับดีๆ
ไม่เอาพ่อนั่งกับพ่อพ่อ
นั่งกับข้าว
นั่งไป
พี่น้ำมาแล้วพี่น้ำมาแล้วเดี๋ยวให้พี่น้ำนั่งด้วย น้ำมาแล้ว คราวนี้ไม่ต้องให้หมดนะให้ทีละนิด ให้ทีละนิดเมื่อกี้หายไปหมดเลยให้หลายๆที่เพราะว่ามันจะได้กินหลายๆตัว เราเอาโยนก็ได้ เดี๋ยวมันหมดทีเดียวเราไม่ได้ให้ละ
หมดเดียว
เดี๋ยวหมดทีเดียวเราไม่ได้ให้ละ
เอาจริง
นะเดี๋ยวมาหยิบที่พ่อมา เอามือมาข้าว อ้าวโยนให้มันเลยระวังตกนะ ข้าวระวังตกนะข้าวจับด้วยอ่ะ
โอ้ให้มันกินเยอะๆเลย
เดี๋ยวมันนะเดี๋ยวทางนู้นไม่ได้นะ เอาให้เอาใส่มือให้น้องเลย เอาใส่มือให้น้องเลยเอาใส่มือพอแล้วพอแล้ว
มันจะได้
ไง
ตรงนั้นเสีย
ตรงนั้นมันเสียมันตรงกลางน่ะ
มานะ
เอาไปให้ตรงนู้นด้วยไป ไม่ต้องวิ่งต้องวิ่งเดินเดิน
นี่เลยนะมันนี่เลย
กินก่อนนะลูก มันค่อยกินนะพี่
เอาค่อยกิน
เนาะ
เอาให้ตรงนี้นะตรงนี้เยอะเนี่ย
กินไหมลูก
ตรงนี้เยอะเนี่ย
น้องเอาคือเราลูกมันกินก็ครับ
ลองโยนให้มันดิโยนตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงนี้
มันกินเหรอ
ตรงนั้นก็เยอะไปเยอะ
ตะกี้น้องเอาขนมปังที่มาตึงมากินว่าพี่
กินไหม
เออมันกินด้วยอาหาร
กับอาหารมันกิน ตรงนู้นไปตรงนู้นไป
เดี๋ยวให้พี่ไอ้เล่นเสร็จแล้วเพื่ออาหารคนละถุงเนาะโอเคก่อน
จ้ะ
นะเมียจะบอกดูหน้าจี
เนี่ยตรงนี้เนี่ยให้มันทั่วๆให้มันทั่วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยคนนี้มันเยอะกว่า
ให้ที่อื่นบ้าง
ขอพ่อนั่งนะ
น้ำให้น้องบ้าง
ได้หมดแล้วข้าวทีนี้
เนี่ยข้าวตรงนี้ก็ได้ ยังไม่หมดแล้วครับนี่ข้าวให้ตรงนี้ก็ได้
ตอนนี้มันมีปลาเยอะกว่าแล้ว เฮ้ย
ตรงนี้ก็เยอะ ไปตรงนู้นก็ได้นะตรงนู้นก็ได้
ตรงนั้นมันมีเยอะมากเลยอ่ะตรงนั้นอ่ะ
อย่าวิ่ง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  ข้าวกันนะจะไปดูเรือไหม จะไปดูเรือไหม ไปดูเรือไหม นั่นดอกไม้ไป น้ำจะเล่นชิงช้าก่อนนะ ข้าวไม่เอาอาหารให้ปลาข้าวจะไปไหนไปไหนอีก
ที่หยอดลงน้ำ
ระวังระวังระวัง พี่น้ำขึ้นตรงนั้นละ เอามันใส่ได้ไงอะข้าว เอาอาหารใส่ มันตันนะท่อมันตัน จะทำอะไรอ๋อจะทำเหมือนที่น้ำมันไม่ลงอ่ะลงไหมน่ะ
ไม่ลง
มันจะตันตรงกลางนั่นน่ะตรงที่มันพับนั่นน่ะตรงที่มันพับน่ะ
มันต้อง ไม่ได้อันนี้พี่แพงสัน
นี่แฟนชื่ออะไร นี่
ไม่ได้ มันต้อง
เอาให้น้องน้ำ เสียสละให้น้อง
ป่วยอะไร
ไปลงทางนี้ก็ได้เข้าลงนี้ก็ได้เดี๋ยวเราไปดูเรือกันแล้วก็
เอาวิธี
เดี๋ยวเรา
พี่
ข้าวเดี๋ยวเราไปตรงนู้นตรงที่ลุ่มๆตรงศาลาตรงใกล้ๆเรือเดี๋ยวเราเอาอาหารให้ปลา ดูดิว่ามันมีปลามาไกลไหม
มาไกล
ค่อยๆลงข้าวค่อยลง กระดึบกระดึบลง น้ำไม่รอน้องอ่ะ ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวล้มนะ ยืนตรงศาลานั่นน่ะแล้วก็ดูแล้วลองให้อาหารปลาตรงนั้นมันมีไหม ตรงนั้นมีปลาไหม
พ่อตรงนี้มันมืดนะ
แล้วบอกว่าอย่าวิ่ง ข้าวลองเอาปลาเอาอาหารให้ปลาดิมีไหมตรงนี้มีปลาไหมมันอยู่ตรงนั้นหมดแล้วมั้ง ลองดูดิลองให้มันนิดนึงดิ มันจะมีไหม
ให้ดอกไม้ดีกว่านะ
ลองให้ดูนิดนึง
เดี๋ยวจะก็เอาไปจีบแฟน
มีไหม โอ้ไม่มี ตรงนี้ข้าวตรงนี้ ตรงนี้มีไหม
ขี่เรือใช่ไหม
มีตรงนี้ให้นิดนึงให้มันมีมันก็จะขึ้นมากิน
ข้าวพี่อยากจีบเขาอ่ะนะเขาน่ารักมาก
ใครน่ารัก
เอวา
นี่เอวะไป
ไม่ได้แต่ว่าเอวามีแฟนแล้วพี่ต้องแก้แพ้ให้เขา ไม่ได้แต่ว่าออกอายเขา แต่ว่า เขาว่าแต่ว่าพี่อยากให้เขามา
ไปผจญภัย
ได้ไหม
ผจญภัยผจญภัยเดี๋ยวเราเอาอาหารให้ปลาอีกนิดนึงนะแล้วเราจะ น้ำข้าวเราจะปิดคลิปแล้วนะเรือปิดคลิปแล้วนะ
เอาไหม
เดี๋ยวเราเอาอาหารให้ปลาอีกนิดนึงเราจะปิดคลิปแล้วนะ อันนี้พามาเที่ยวอะไรวัดอะไรป่าอะไร วัดป่ากล้วย
มันปากกุ้ง
พามาดูอะไร
พามาดูปลา
สนุกไหมสนุกไหม
น้องกินนะป้ามันจะมีนะ
สนุกไหม
มันไม่มีแล้วนะ
จะไปตรงร่มๆ
เอาแล้วมันอยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่หรอกนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องแย่งกัน น้ำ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  เดี๋ยวแย่งกันแย่งกัน เข้าเข้าเข้ากลับมากลับมากลับมาเข้า น้ำเดี๋ยวน้องวิ่งไปก็อื่นละกลับมากลับมา ไม่ต้องแย่งน้องมาเข้ากลับมา เข้ากลับมา เร็วๆกลับมา ไปให้อาหารปลาเราจะกลับไป
หาปลาตรงนู้น
โอ้มันไม่มีรถมารถใหญ่มาละนะไปรถใหญ่มาเดี๋ยวจะชน ตรงมันไม่มีปลามันเหมือนไกลๆเราที่ตรงนู่นอะตรงเราไปให้อาหารตรงเรือนะมันไม่มี ตรงเนี้ยเยอะ
เฮ้ยแล้วตอนนี้อ่ะ
ไม่ใช่
นะ
ขยับหน่อย
ข้าว
ขยับ ไปลึกๆหน่อยเนี่ยขยับมานี่หน่อยเข้าขยับมาลึกๆหน่อย
ให้หรอกไหม มันอ่ะจะตาดูสีสวยมีแลมโบแบบนี้ด้วยเหรอ
เข้าให้ดิ ไหว เอาข้าวลองดูดิ
จะลอยและ
แล้วเดี๋ยวปลาจะมาไหมปลาจะมีเยอะไหม
ปลามันจะมากิน ข้าวย้อนให้มัน
ตรงนี้ไม่ค่อยเยอะ นะตรงนู้นดีกว่าน้ำ มาแล้ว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 
เด้มันจะมากินนี้ด้วย
ข้าวลงจะตก
มันยังไม่หิวมันหิว
โอ้ย
มันหิว
ดอกไม้จมแล้ว ดอกไม้จมแล้ว
ใช่มันจะมากิน
เอาถุงไปทิ้งขยะ เอาไปทิ้งขยะตรงไหนขยะตรงไหน ไปถุงไปทิ้งขยะ
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะ บื้อๆละไป
เอาอีกแล้ว
ไปทิ้งขยะแล้วเราจะปิดคลิปละไป
ไม่กินแล้ว
ทิ้งขยะแล้วเราจะบื้อๆละไปจะบื้อๆละ
บู
น้ำทิ้งนู้นตรงข้างล่างนี่มาตามพ่อนี่
น้ำรู้แล้วพ่อ
นี่มันทิ้งขยะนี่
น้ำรู้แล้วนี่มันนี้ก็อยากตรงนี้
โอ้มีไฟด้วยเนอะ
โอ้ย
ไฟก่อกองไฟห้ามไปใกล้นะร้อนนะ
อ้อ โอ้จริงด้วย ไปของไฟเนี่ย
อยู่ตรงนี้พอเขาข้าวหลามเปล่า
เขาบอกข้างหลังนั่น
น้ำปิดคลิปก่อน bye bye ก่อน bye bye น้ำปิดคลิปก่อน bye bye สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดอะไร
อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ยกมือไหว้เลยสวัสดีครับ